ถ่ายสิคะวันนี้กำลังจะขับรถออกจากบ้านไปที่ที่หนึ่งที่เป็นสถานที่ที่เรียกว่า เป็นชีวิตขององุ่นเลยอ่ะ ที่องุ่นมาวันนี้ค่ะเป็นวันแรกก็คือสนาม tennis ที่ เมืองเขตเมืองบรุชนะคะ หรือเมือง Brugge นะคะ ที่ชื่อว่า TC Bruguie นะคะ แต่ไม่แน่ใจจะเล่นได้ป่ะสภาพอากาศ พวกเรามาตี tennis ท่ามกลางหิมะค่ะ <laughs> หิมะโปรยปราย <laughs> ไม่งงกับพี่แนนซี่เนี่ยแหละตี tennis กัน <laughs> ท่ามกลางหิมะดูดิ หิมะโปรยปราย <laughs> มาตี tennis เป็นพายุ เป็นพายุเลยอ่ะดูดิ โอ้โห พายุหิมะมาเลยอ่ะ วันนี้วันที่ 6โอ้ ดูดิหิมะ พายุหิมะ มาตี tennis กัน อุณหภูมิเท่าไหร่3 องศา เดี๋ยวนะอุณหภูมิเนี่ยหนูต้องกลับก็นี่ค่ะ หิมะ ตก ไป กลับบ้านมา พี่ต้องเดินออกไปครับ นี่ค่ะมาสนาม tennis ท่ามกลางหิมะ เล่นได้ประมาณแค่15 นาที
ตรงนี้จะดูว่ามันแรงแค่ไหน
อะไรนะ
ดูลมนี่ทางซ้ายทางขวา
โอ้ ความแรงของพายุหิมะค่ะ นี่ค่ะเรามาเล่นนี่ค่ะ นี่ เรามาตี tennis ท่ามกลางหิมะตก3 องศา 20 นาที3 องศา นี่ค่ะ สนาม tennis โอ้หนาวอ่ะ หิมะลง โอ้ ร้อนแรงมากอะพี่ หูแดงเลยตอนนี้หูแดงมือแดงตัวแดงเลย ดูดิค่ะนี่ค่ะพี่แดงหันมาหน่อย ดู หิมะร่วง โอ้โหเป็นทางอย่างเงี้ยนะ แรงมากค่ะดูดิ สภาพหนูข้างหลังของทางพี่เท่าไหร่ นี่ค่ะสภาพของมัน ที่ tennis ท่ามกลางหิมะ โอ้โห นี่ ตี tennis ท่ามกลางหิมะโอ้โหมันแรงขนาดเนี้ย ขับรถดีๆแล้วพี่ขับรถยังไงอ่ะ โอ้ย นี่ค่ะ เป็นพายุเลย โอ้ย สภาพอย่างเงี้ย ตี tennis ท่ามกลางพายุหิมะ ลงขนาดนี้ โอ้แม่เจ้า ถึงรถแล้ว ไม่ไหว เนื้อตัวนี่ค่ะเปียกเลย หิมะทั้งตัว นี่หิมะ ตี tennis ท่ามกลางพายุหิมะเฮ้ยจะขับรถระวังนะเนี่ย โอเคค่ะอย่าถึงบ้านแล้วอัดวิดีโอให้ชม <laughs> อุ้ยอุณหภูมิอย่าให้ดู3 องศามั้ง1 องศาค่ะ <laughs> มาตี tennis ท่ามกลางพายุหิมะที่อุณหภูมิ1 องศา โอเค นี่ค่ะหิมะโปรยปลายอย่างหนัก อย่างหนัก มากมาก มากมากๆอย่างหนักพายุหิมะเข้า โอ้ไม่อยากคิด โอเค ต้องขับอย่างระวังเลยล่ะ ตั้งลำรถก่อน จะได้ดูว่ามันแรงขนาดไหน นี่แค่พายุหิมะ โอเคโอเคขับรถก่อน ค่ะพายุหิมะ นี่ค่ะขับรถท่ามกลางพายุหิมะค่ะ มาจากสนาม tennis หิมะร่วงเพียบ เรายังติดไฟแดงอยู่ หิมะร่วงค่ะ เวลาลง